สวัสดีครับผมฟิลนะครับจากร้านฟิลไบค์เหมือนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่พร้อมจำหน่ายหนึ่งคันนะครับเป็นรถทรงจิ๊กโก๋อย่างนี้เลยนะฮะวัยรุ่นโอสคูลนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Stallion IRON-ONE นะครับรถเป็นปีคศสองพันสิบห้าจดทะเบียนสองพันสิบแปดนะครับตัวรถเป็นรถมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ภาษีคันนี้เพิ่งขาดนะภาษีหกหกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ป้ายทะเบียนเนี่ยหล่นหายนะครับสามารถขอคัดใหม่ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะฮะ เดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวมรอบคันกันครับ ถังน้ำมันทรงโฟร์ตี้เอทอย่างนี้นะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับทรงสวยเลยมาพร้อมเจ้าตัว ฝาถัง ลายกระโหลกอย่างนี้นะครับ โคตรมันเลยนะฮะ เป็นแฮนด์แต่งอย่างนี้นะครับ รถไม่มีไฟเลี้ยวนะครับแต่ว่าไฟหน้าไฟท้ายใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีแต่นะครับ เบรกหน้าไม่มีตามสไตล์เลยนะครับวัยรุ่นโอสคูลนะครับไล่เบา อ่า ยางหน้าดอกเหลือเยอะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยยางหลังก็เช่นเดียวกันครับ นี่เลย sissy bar สูงๆอย่างนี้นะครับ สามารถ คนขับก็ พิงตรงนี้คนซ้อนก็พิงข้างหลังได้เลยนะฮะมันๆกันเลยคันนี้ อ่ามาพร้อมท่อทรงจากกันอย่างนี้นะครับ คาบูเอ็นโปมีให้เรียบร้อยครับ เหยียบ forward ออกยกสูงหน่อยๆนะครับทรงจิ๊กโก๋เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดู วิธีการสตาร์ทกันก็รถคันนี้สตาร์ทเท้าสตาร์ทมือใช้งานปกตินะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ พอเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟหน้าจะติดอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็มาจิ้มสตาร์ทได้เลย นิ้วเดียวทีเดียวติด อ่า รถ service เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เครื่องเดิมเดินนิ่งนะฮะ เครื่องเงียบด้วย มา ฟังเสียงกัน เดินเบานิ่งๆครับเครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับผม ขออนุญาตดับเครื่องก่อนเสียงดังนะครับ อ่า สำหรับเจ้าตัว Stallion IRON-ONE คันนี้นะฮะเล่มทะเบียนเอกสารทุกอย่างครบนะครับพร้อมโอนผมขออนุญาตตั้งราคาขายเงินสดนะครับไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับขออนุญาตขายเงินสดอย่างเดียวนะครับใครมีรถจะเอามาแลกมาเทิร์นกับผมก็ยินดีรับทุกรุ่นนะครับทุกซีซีทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ช่องทางติดต่อของผมนะครับเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ห้า เก้า สาม สาม แปด ไอ ดี Line F E E L B I K E หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับ ร้านผมตั้งอยู่ซอยเทพรักษ์ยี่สิบนะครับซอยเทพรักษ์ยี่สิบสะพานใหม่สายไหมกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่เดินทางไม่สะดวกเดินทางมาดูตัวจริงสามารถวิดีโอคอลมาขอดูจุดต่างๆอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่สะดวกเดินทางมารับรถด้วยตัวเองผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่การจัดส่งเก็บเงินปลายทางผมจะขอมัดจำก่อนรถที่จะก่อนที่รถจะออกทุกคันนะครับ โอเคแล้วก็ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ผมอยากฝากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะยังไงคลิปนี้ก็ขอฝาก IRON-ONE สุดจิ๊กโก๋คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ